ครับ
ยางฝามาตรงนี้ข้างหลังรั่ว ยางฝาคือ
นึกออกแล้วรถหมายคุณเนี่ยไฟมันไม่สวย
ก็ให้ ตอนที่ไม่อยู่ก็มาให้ไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่ขึ้น
อันนี้ใส่ฝาสูบอยู่ฮะ ใส่หัวฉีดเรียบร้อยแล้ว
ให้พิเศษค่าเกียร์หน่อย
ดูโฉมชัดๆนะ เป็น common rail รุ่นแรกนะ อีซูซุ300ใช่ อันนี้ต่อพ่วงลากได้ common rail common rail ดีอย่างคือประหยัดน้ำมันประหยัดเชื้อเพลิง อันนี้ก็เติมน้ำมันเครื่องไป20 ลิตร ตอนนี้ช่างใส่ฝาสูบอยู่
ประแจเบอร์8ใครมาเบอร์6เบอร์7ข้างล่างอ่ะของผม เก็บให้เรียบร้อยก็ดีอ่ะ
ลองมาฟังเครื่องแป๊บนึง อันนี้อาจารย์ใส่ฝาสูบอยู่ แต่คอมมันแล้วก็ดีอย่างคือประหยัดเชื้อเพลิงเป็นเทคโนโลยีของ Evolution สมัยนี้นะ การสั่งจ่ายน้ำมันด้วยกล่องไฟฟ้านะหัวฉีดไฟฟ้า เป็นลิขสิทธิ์ของ IS เขา
ช่องไหนครับเฮีย
นี่
เฮียช่องไหน
คันนี้แม่งใช้ไฮโดรเจนนะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ว่านี่ช่องไหน
ใช้ระบบน้ำเนี่ยไฮโดรเจนนะเนี่ยคันนี้
แต่สู้ป๋าไม่ได้ของป๋าใช้ไฮโดรเจนเลย
ช่องไหนเนี่ยช่องไหนเนี่ย
อันนี้กำลังขันหัวฉีดฝาสูบอยู่นะ เราจะครู่นะเราฟังเสียงกันเอาแค่นี้ก่อน